สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พรรณแปลงกรีนเฮ้าส์ จะพาเพื่อนๆมาดู โรงเรือนนะครับ ก็วันนี้พิกัดอยู่ที่ บ้านปลาดุก ตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็โรงเรือนวันนี้จะเป็น ลักษณะทรงกอไก่นะครับ ขนาด 10 คูณ 20 เมตรนะครับ ลักษณะภายนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะ มุงด้วยมุ้งตาข่ายกันแมลงนะครับ ขนาด 32 ตาต่อตารางนิ้ว และกูชายล่างด้วย พลาสติกกันความชื้นนะครับ รอบโรงเรือน นะครับ การ ยึดพลาสติกกับมุ้ง เราจะใช้รางไวล็อกอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ลวดสปริงเคลือบ PVC นะครับในการล็อกนะครับ ประตูก็จะเป็นแบบบานเลื่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ คือลูกค้าต้องการประตูบานเลื่อน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็จะมีล็อกด้านในได้ด้วยนะครับ ลักษณะโครงสร้างนะครับ เราก็จะออกแบบเป็นลักษณะน็อกดาวน์นะครับ ใช้อุปกรณ์น็อกดาวน์ทั้งหมดนะครับ ในการออกแบบก็คือจะ ออกแบบ ระยะห่างระหว่างเสาเป็น 2 เมตรนะครับ ขนาดเสาก็จะเป็น ขนาด 1 นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนโครงหลังคาก็จะเป็นขนาด 1 นิ้ว 2 หุนนะครับ ลักษณะโรงเรือนก็จะเป็นแนวโครงถักนะครับ มีแนวอกไก่ 3 แนวนะครับ แล้วก็มีแปในแนวยาว 3 แนวนะครับ มีค้ำยันให้นะครับ ในทุกส่วน ข้อดีของ โรงเรือน ทรงกอไก่นะครับ ก็ จะเป็นการระบายความร้อนได้ดีกว่า แบบทรงโค้งนะครับ ก็เนื่องจาก ความร้อนนะครับจะถูกแทนที่นะครับด้วยความเย็นนะครับ เนื่องจาก ความหนาแน่นของ ความร้อนมีความหนาแน่นที่ต่ำกว่า ความเย็นนะครับ ทำให้ความเย็นมาแทนที่นะครับ ความร้อนดันความร้อนขึ้นสู่ที่สูงนะครับ แล้วก็ระบายออกทางช่องว่างอากาศด้านบนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประตูบานเลื่อนเช่นกันนะครับ ส่วนพลาสติกของเรานะครับก็จะเป็น พลาสติก ขนาด200ไมครอนนะครับ ความหนา ก็ใช้เทคโนโลยีในการผลิตแบบ5ชั้นนะครับ โดยแต่ละชั้นก็จะใส่สารเติมแต่งเข้าไปนะครับ โดย หลักๆก็คือชั้นนอกก็จะมี สาร UV นะครับ 7% แล้วก็มี สาร กันตะไคร่น้ำ กันฝุ่นนะครับสารเพิ่มความแข็งแรงนะครับส่วนด้านในก็จะ ฉาบด้วยสารที่เรียกว่า ดิฟล็อกนะครับก็คือกันหยดน้ำนั่นเอง คือถ้าเกิดไอน้ำหรือการกลั่นตัว เป็นหยดน้ำหยดน้ำนั้นน่ะมันจะ ทำให้เกิดเชื้อราโรคพืชนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเทคโนโลยีดิฟล็อกเนี่ย มันจะ ล็อก ไอหยดน้ำนั้นน่ะไม่ให้หยดนะครับมันจะให้ไหลลงด้านข้างแทนนะครับ ก็นี่ก็จะเป็น คุณลักษณะ พิเศษของ พลาสติกหลังคาโรงเรือนนี้นะครับ ก็บรรยากาศในโรงเรือนนะครับขนาด10 คูณ 20นะครับ กว้าง10 เมตรยาว 20 เมตรนะครับ ลักษณะเป็นทรงกอไก่หรือ เรียกว่า Sawtooth High Tunnel นะครับ ก็ การรีวิวก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงถ้า เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อ แอดมินทาง YouTube หรือ Facebook พรรณแปลงกรีนเฮ้าส์ได้เลยนะครับ ขอจบ รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ